ฟังดีๆนะครับ ชาวราศีเมษเดือนตุลาคมนี้คือเดือนที่ชีวิตคุณจะพลิกผัน บางเรื่องเหมือนฝันร้าย แต่บางเรื่องกลับพาโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ใครอยากรู้ว่าช่วงไหนต้องระวัง ช่วงไหนต้องลุย ตามมาฟังดวงรายเดือนตุลาคม 2568 ไปพร้อมกันเลยครับ ชาวราศีเมษครับ เดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์โคจรในตำแหน่งที่ทำให้หัวใจอยากมีแฟน อยากมีความรัก อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่กลับมีดาวเสาร์เล็งเข้ามาทำให้เรื่องความรักกับการเงินช่วงแรก ๆ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ข่าวดีคือวันที่ 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสย้ายเข้าภพพันธุ คุณจะมีเกณฑ์โยกย้าย เปลี่ยนแปลง ทั้งที่อยู่อาศัยหรือเรื่องงาน และถ้าจะตัดสินใจอะไรใหญ่ ๆ ต้องทำก่อน 26 ตุลาคมนะครับ เพราะหลังจากนั้นดาวอังคารจะเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ทุกอย่างจะตัดสินใจยากขึ้นมาก การเงินของชาวเมษเดือนนี้เรียกได้ว่า มีทั้งดีกับร้ายปนกัน ตั้งแต่ปลายกันยา ดาวมฤตยูถอยหลังอยู่ในภพการเงินทำให้ได้เงินช้า มีเกณฑ์ถูกโกง ถูกบิดเบี้ยว ดังนั้นอย่าให้เครดิตใคร อย่าให้ไทยยืมตันเด็ดขาด แต่พอเข้าสู่วันที่ 11 ตุลาคม ดาวศุกร์ย้ายไปเจอดาวอาทิตย์ การเงินเริ่มดีขึ้น หารายได้เสริมได้ง่ายขึ้น มีเงินเข้ามาเป็นก้อนเล็กๆ แต่รวมแล้วได้ก้อนใหญ่ และตั้งแต่ 18 ตุลาคมจะมีรายได้ใหม่ๆ เข้ามา บางคนถึงขั้นได้โปรเจกต์ใหญ่เลยครับ เรื่องสุขภาพอยากให้ชาวเมษระวังตั้งแต่ 26 ตุลาคม ไปจนถึง 6 ธันวาคม นี่คือช่วง 45 วันอันตรายของคุณเลย ต้องระวังทั้งอุบัติเหตุ โรคภัย หรือแม้แต่ปัญหาจากความเครียด วิธีแก้คือทำบุญปล่อยปลา ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือบริจาคโลหิต เพื่อลดเคราะห์กรรม ช่วยให้ดาวร้ายเบาบางลงครับ เรื่องงานเดือนนี้ต้องบอกว่ามีทั้งคนอิจฉาและใส่ร้าย ช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกว่าผู้ใหญ่ไม่เมตตา งานติดขัด แต่หลังวันที่ 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสย้าย ผู้ใหญ่เริ่มช่วยเหลือมากขึ้น ถ้าใครคิดย้ายงานเปลี่ยนงาน ช่วงที่ดีที่สุดคือ 11 ถึง 26 ตุลาคม หลังจากนั้นดาวอังคารเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้ว จะไม่เหมาะสำหรับการเปลี่ยนงานครับ เรื่องความรักสำหรับคนโสดวันที่ 11 ถึง 24 ตุลาคม มีเกณฑ์เจอคนใหม่ อาจจะไม่ถูกชะตากันแรก ๆ แต่เป็นคนการเงินดี บ้านมีมรดก และเป็นความรักที่ยาวนานครับ แต่ต้องระวังบางคนอาจจะมีลูกติด หรือเคยแต่งงานมาก่อนด้วย ส่วนคนมีคู่ต้นเดือนอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันบ้าง แต่หลัง 11 ตุลาคมไป ความรักเริ่มลงตัว รายได้ดีขึ้นด้วยกันทั้งคู่ และเพื่อเสริมพลังดวงให้มั่นคง แนะนำให้ใช้สีผึ้งอสุรินทราหู สุริยัน จันทรา โหราธิบดี ใช้ทาริมฝีปากก่อนออกจากบ้านเป็นมงคลเมตตา เจรจาราบรื่น ค้าขายปัง และเสริมด้วยเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑเหนือนวโลหะครบสูตร ด้วยสุดยอดฤกษ์ยาม ชนวนมวลสาร และการบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อนุโมทนาในความเป็นครูโหรและเจ้าพิธีบวงสรวง มีครูบาอาจารย์ และการวาระมหามงคลเทพพระราหูในคัมภีร์โหร จัดสร้างโดยอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี ช่วยปัดเป่าภัยพิบัติ ดึงดูดโชคลาภและเปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดี และสำหรับใครที่กำลังมองหาของเสริมมงคลดีๆ เพื่อเพิ่มความปังความเฮงให้ชีวิตนะครับ สามารถเข้าไปชมและกดบูชาได้เลยที่โชว์เคสของช่อง kengmutelu ของเรา การบูชาของมงคลในโชว์เคส ถือเป็นการสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ผม มีแรงทำคลิปดีๆ แบบนี้มาฝากทุกคนต่อไปด้วยนะครับ นี่คือดวงรายเดือนราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2568 ครับ อย่าลืมใช้ปากสร้างบุญ ใช้วาจาสร้างโชค แล้วเสริมด้วยวัตถุมงคลเพื่อปกป้องคุ้มครอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง kengmutelu ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดวงใครจะปังสุด รอติดตามเลยครับ